เกร็ดน่ารู้ หน้า 57 นะคะ เกร็ดน่ารู้นะคะ ในเลือดของเราเราเรียนไปแล้วว่ามันมีเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว เกล็ดเลือด แล้วก็น้ำเลือด ถูกไหมนะคะ หมู่เลือดนักเรียนมีเลือดหมู่อะไรนักเรียนรู้ใช่ไหม หมู่เลือดเขาจะเรียกว่าเป็นระบบ A B O นะคะ หมู่เลือด ABO มีหมู่อะไรได้บ้างคะ นักเรียนมีหมู่เลือดอะไรบ้าง สรัญญาหมู่อะไร
หมู่บีค่ะ
หมู่ B สุยาตาหมู่อะไรคะ
โอค่ะ
หมู่ O นฤพรหมู่อะไรคะ
โอค่ะ
O เหมือนกันแสดงว่าหมู่เลือดระบบ ABO ก็คือมีได้ทั้งหมดประมาณไม่ประมาณมีอยู่ 4 หมู่นะคะ ก็คือหมู่ A หมู่ B หมู่ AB แล้วก็หมู่ O ซึ่งในการกำหนดว่านักเรียนมีหมู่เลือดอะไรเนี่ยนะคะเขาจะใช้เม็ดเลือดแดงนะคะ ในการกำหนดนั่นเองนะคะ สมมุติว่าในตารางนี้นักเรียนเห็นนะ ในตารางช่องแรกนะคะเป็นหมู่ A นะคะ ถ้าใครมีเลือดหมู่ A ที่ผิวของเม็ดเลือดแดงเนี่ย มันจะมีนะคะโปรตีนติดอยู่ ซึ่งเราจะเรียกมันว่าแอนติเจน นะคะ ถ้าเป็นหมู่ A มันจะมีแอนติเจน A ติดอยู่ ตามรูปเลย ถ้าใครมีหมู่เลือด B ก็จะมีแอนติเจน B นะคะ ติดอยู่ที่ผิวของเม็ดเลือดแดง ส่วนถ้าใครเป็นหมู่ AB ก็จะมีแอนติเจน A และ B นะคะ ติดอยู่ทั้งสองชนิด แต่ถ้าใครมีหมู่ O นะคะ จะไม่มีแอนติเจนอะไรเลยนะคะ แสดงว่านักเรียนเป็นหมู่ O คราวนี้นะคะ ในการให้และรับเลือดเดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องการให้และรับเลือดก็คือ สมมุตินักเรียนประสบอุบัติเหตุ นะคะ นักเรียนมีหมู่ เลือดเป็นหมู่ A เงี้ยนะคะ นักเรียนจะรับเลือดจากหมู่ไหนได้บ้างนะคะ หรือคนให้มีหมู่ A หมู่ไหนรับหมู่ A ได้บ้างประมาณนั้น ซึ่งการให้และรับเลือดนะคะ จะต้องอาศัยชนิดของ แอนติเจน กับแอนติบอดี คราวนี้นักเรียนรู้แล้วแอนติเจนคือสิ่งที่ ติดอยู่ที่ผิวของเม็ดเลือดแดง ถ้าหมู่ A ก็คือมีแอนติเจน A จำนะ ถ้าหมู่ B ก็คือมีแอนติเจน B แต่ถ้าหมู่ AB ก็คือมีทั้ง A และ B หมู่ O คือไม่มีแอนติเจน แต่อีกหนึ่งคำนะคะก็คือว่าแอนติบอดี นะคะแอนติบอดีคือลักษณะของภูมิคุ้มกัน มันจะอยู่ในพลาสมา นะคะพลาสมาเราเรียนไปแล้วพลาสมาก็คือน้ำเลือดถูกไหมเขาบอกว่าถ้าใครเป็นหมู่เลือด A เนี่ยนะคะที่ผิวของเม็ดเลือดแดงมีแอนติเจน A แต่ในน้ำเลือดของคนหมู่ A จะมีแอนติบอดีชนิด B อยู่ คือตรงข้ามนะคะ อ่ะส่วนถ้าเป็นหมู่ B นะคะจะมีแอนติเจน B อยู่ที่ผิวของเม็ดเลือด B แต่ในน้ำเลือดของเขาจะเป็นแอนติบอดีที่ชื่อว่า A นะแต่ถ้าเป็นหมู่ AB ที่ผิวเม็ดเลือดแดงมีทั้ง A และ B แต่ในน้ำเลือดของหมู่ AB จะไม่มีแอนติบอดีเลยนะคะ สุดท้ายหมู่ O นะคะใครหมู่ O ที่ผิวของเม็ดเลือดแดงจะไม่มีแอนติเจนติดอยู่แต่ในน้ำเลือดของคนหมู่ O นะคะจะพบว่ามีแอนติบอดีทั้ง A และ B ติดอยู่ โอเคไหมนะคราวนี้นะคะวิธีการดูนะคะ หรือว่าวิธีการจำนั่นเลยอาจจะจำแค่แอนติเจนอย่างเดียวแอนติบอดีคือตรงข้ามถูกไหม นะตรงนี้มีความสำคัญอย่างไรนะคะมันจะมีความสำคัญต่อการให้และรับเลือด นะคะอ่ะตารางนี้นะคะครูสรุปมาแบบเมื่อกี้นี้ ถ้าเป็นหมู่ A คือมีแอนติเจน A แอนติบอดี B คือตรงข้าม โอเคไหมตารางนี้นะส่วนคอลัมน์ตรงกลางนี้คือแสดงถึงเปอร์เซนต์ว่า คนไทยนะคะมีหมู่เลือดส่วนใหญ่เป็นหมู่อะไร ถ้าในตารางแสดงว่าคนไทยส่วนใหญ่มีหมู่เลือดอะไรคะ
โอค่ะ
O ถึง 37% แล้วก็น้อยที่สุดส่วนใหญ่เป็นหมู่ที่หายากก็คือหมู่
เอบีค่ะ
AB ถูกต้องคราวนี้หลักการให้และรับเลือดนะคะนักเรียนดูนะเราจะดูที่แอนติเจนกับแอนติบอดี เขาบอกว่าการให้และรับเลือดเนี่ยต้องดูว่า คนให้กับคนรับต้องมีหมู่เลือดเดียวกันเบื้องต้น ต้องมีหมู่เลือดเดียวกัน นะคะหรือนะคะเลือดของผู้ให้ ต้องไม่มีแอนติเจน ตรงกับแอนติบอดีของผู้รับ นักเรียน ค่อยๆคิดตามนะคะ ที่ครูวงกลมตรงนี้นะคะ เลือดของผู้ให้ ต้องไม่มีแอนติเจน ตรงกับแอนติบอดีของผู้รับ เลือดของผู้ให้ ต้องไม่มีแอนติเจน แอนติเจนในตารางคือช่องนี้ ตรงกับแอนติบอดีคือช่องนี้ของผู้รับ ครูถามว่าถ้าผู้ให้มีแอนติเจน A แล้วคนรับให้ดูที่แอนติบอดี ถ้าคนรับมีแอนติบอดีเป็น A เหมือนกัน แสดงว่ารับได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ได้ เขาบอกว่าต้อง ไม่ตรงกัน ถูกไหม ถึงจะรับกันได้อ่ะตัวอย่างค่อยๆดูตามครูอ่ะสมมุติครูให้หมู่ A เป็นผู้ให้ ให้ A เป็นคนให้ นะคะจากประโยคเมื่อกี้นี้ผู้ให้ ต้องไม่มีแอนติเจน ตรงกับแอนติบอดีของผู้รับ นะคะถึงจะให้และรับกันได้ ผู้ให้เป็นหมู่ A ผู้ให้ให้ดูที่แอนติเจน แสดงว่าผู้ให้มีแอนติเจนเป็นอะไรคะ เป็น
เอ
ค่ะ
เป็น A คราวนี้คนมารับ คนที่จะรับหมู่ A ได้ ต้องมีแอนติบอดีเป็นอย่างอื่นห้ามเป็น A ถูกไหม ถึงจะรับกันได้ อ่ะครูถามถ้า A ให้ A รับได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้เพราะว่าหมู่ A มีแอนติบอดีเป็นอะไรคะ
เป็นบีค่ะ
เป็น B ซึ่งมันตรงกันไหม
ไม่
ไม่ตรงก็เลยรับได้ โอเคไหม อ่ะคราวนี้ครูเปลี่ยนใหม่เอาผู้ A เป็นผู้ให้เหมือนเดิม แต่ครูถามว่า B รับได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
B รับไม่ได้เพราะว่า B มีแอนติบอดีเป็น
เอค่ะ
A ซึ่งมันไปตรงกับแอนติเจนของผู้ให้พอมันตรงปุ๊บ แอนติเจนเปรียบเสมือนเชื้อโรคแอนติบอดีเหมือนภูมิคุ้มกันพอมันตรงกันปุ๊บมันก็จะเกิดการจับกันเลือดจะเกิดการตกตะกอนแล้วเสียชีวิตได้ นะคะอันนี้คือความสำคัญในการให้และรับเลือดนั่นเองนะสรุปถ้า A เป็นผู้ให้ B รับ A ไม่ได้เพราะว่า B มีแอนติบอดีเป็น A ตรงกับแอนติเจนของผู้ให้โอเคไหมอ่ะถัดมาถ้าครูถามว่า A เป็นผู้ให้เหมือนเดิม AB รับได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
AB รับได้เพราะว่า AB ไม่มีแอนติบอดีเลย ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากไม่มีอะไรตรงกันถูกไหม อ่ะแล้วถ้า A เป็นผู้ให้ O รับได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าหมู่ O มีอะไรไปตรงกันคะ ตัวไหน
A ค่ะ
มี A ไปตรงใช่ไหมหมู่ O มีทั้ง A และ B นะคะดูตัวใดตัวหนึ่ง A มันไปตรงกับผู้ให้ ก็คือรับไม่ได้สรุป ถ้าผู้ให้นะคะก็คือตารางข้างล่างขวามือนี่ นะคะถ้า A เป็นผู้ให้แสดงว่าคนที่จะรับหมู่ A ได้ก็คือหมู่
A กับ AB ค่ะ
A กับ AB โอเคไหม อ่ะคราวนี้ดูต่อ ถ้าครูเปลี่ยนผู้ให้เป็น B ผู้ให้เป็น B ผู้ให้ดูที่แอนติเจน B มีแอนติเจนเป็นอะไรคะ
B ค่ะ
เป็น B แสดงว่าคนที่จะมารับหมู่ B ห้ามมีแอนติบอดีเป็น B
B ค่ะ
ถูกไหมอ่ะถ้า B คือผู้ให้ A รับ B ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เพราะว่า B มันตรงกันเห็นไหมถูกต้องแล้วถ้า B เป็นผู้ให้ B รับได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้เพราะว่าเป็น A ไม่ตรงกัน แล้วถ้า B เป็นผู้ให้ AB รับได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้เพราะว่า AB ไม่มีแอนติบอดี แล้ว O รับได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้มีอะไรตรงกัน
B ค่ะ
B
มี B ตรงกันถูกต้องสรุปก็คือถ้าผู้ให้เป็นหมู่ B คนที่จะมารับได้คือหมู่
B กับ AB ค่ะ
B กับ AB ถูกต้องค่ะอ่ะถัดมานะคะที่3ถ้าเปลี่ยนให้ AB เป็นผู้ให้ A รับได้ไหมคะ N AB มีแอนติเจนเป็น A และ
A B B ค่ะ
B ใช่ไหมแสดงว่าคนที่จะมารับหมู่ AB ห้ามมีแอนติบอดีเป็น A หรือ B ถูกไหม แสดงว่าถ้า AB ให้ A รับได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ไม่ได้เพราะว่ามี
B
B
B ตรงถูกต้องแล้วถ้า AB คือผู้ให้ B รับได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เพราะว่าอะไรตรงกัน
A ตรงกัน
A ค่ะ
A ตรงกันแล้ว AB ให้ AB รับได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้เพราะว่า AB ไม่มี แอนติบอดี แล้ว AB ให้ O รับได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ ค่ะ
ไม่ได้เลยเพราะว่ามี
เอและบี
AB
A และ B ตรงกันใช่ไหมตรงกัน2ตัวยิ่งแล้วใหญ่เลยนะคะ ยิ่งเสี่ยงมากรับไม่ได้นะคะสรุป AB ให้ใครรับได้
เอ
AB ค่ะ
AB เท่านั้นตัวมันเองเท่านั้นถูกไหมดังนั้น ทำนายว่าคนที่มีกรุ๊ปเลือดหมู่ AB เนี่ยเป็นคนเห็นแก่ ห้องนี้มีไหม
ตัว
จริงป่ะ <laughs> นะคะเขาดูจากหมู่เลือดเพราะว่าเนี่ย AB ให้และรับตัวมันเองได้เท่านั้นเห็นไหมประมาณนี้อ่ะสุดท้ายถ้า O เป็นผู้ให้ นะคะผู้ให้ให้ดูที่แอนติเจน O มีแอนติเจนไหมคะ
ไม่มีค่ะ
มี
ไม่มีแสดงว่ารับได้ทุกหมู่ไหม
ได้
ทุกหมู่ค่ะ
ใช่ทุกหมู่นะคะแสดงว่าถ้าผู้ให้เป็นหมู่ O A ก็รับได้ B ก็รับได้ AB ก็รับได้และ O ก็รับได้ นะคะเขาจึงบอกว่าคนหมู่ O เป็นผู้เสียสละ นางฟ้า ก็คือให้ได้ทุกหมู่เลยนะคะแล้วก็รับแค่ตัวของมันเองได้เท่านั้น นะคะที่อื่นไม่สามารถได้เลย1 2 3เนี่ยไม่มี O เลยเห็นไหมนะคะเขาก็จะทำนายจากแบบ อันนี้แหละคำทำนายบางตัวนะคะทำนายจากหมู่เลือดประมาณนี้ อ่ะโอเคแม่นักเรียนรู้หลักการในการให้และรับเลือดไหมคะ ได้ไหม ผ่านไหม
ผ่านค่ะ
โอเค